คืนนี้ฝันว่าได้ช้างน้อย ผู้ใดเคยฝันแบบนี้แน่ มันแปลว่าหยัง มาแก้ความฝันให้โอปอเนี่ย ฝันว่าได้ช้างน้อยโตหนึ่งซั่น หู ตาฮักว่าซั่น เป็นช้างสีทอง ทองเบิดโตเลย เบิดโตเบิดหยังเลยเด้อ ช้างน่ะ ตาฮักคือหยัง โอปอแล่นหนีไปใดน่ะ ก็แล่นนำดากโอปอแหม แล่นนำ แล่นนำ บอกว่า อย่ามา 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 บ่เคยเห็นช้างแบบนี้ซั่นในความฝันน่ะ คือเป็นสีทองเต็มโต มันช้างอีหยังนี้ ย้านช้างนั่นกัดเจ้าของเด้อเดี๋ยวนี้ เพราะว่าบ่เคยเห็นช้างสีทอง ตาฮักว่าซั่น แล่นไปใดก็แล่นไปนำ ลี้ไปทางใดก็ลี้ ไปทางใดก็หาเห็น หาเห็น แล่น แล่นจนเมื่อยตื่นขึ้นมาน่ะ แต่บัดนี้ช้างก็เลยเอางวงน่ะ ควิดโอปอน่ะขึ้นหลังเลยบัดเนี่ย ไปนำกันเลยบัดเนี่ย ปะติโท เมื่อยว่าซั่น เมื่อยว่าซั่น ทั้งย้านทั้งเมื่อย ทั้งย้านทั้งเมื่อย ตื่นขึ้นมาจั่งใด นึกว่าความจริง นึกว่าเรื่องจริงแหมพี่น้อง มันแปลว่าหยัง ผู้ใดตีความฝันเป็น ผู้ใดตีความฝันเป็น มาคอมเมนต์บอกโอปอหน่อยเด้อ มันฝันจั่งใดอันนี้ ฝันดีบ่ ฝันจั่งซี้น่ะ ช้างสีทอง แล่นไปใด ลี้ไปใดก็หาโอปอพ้อบัดนี้ เอางวงฟิตโอปอขึ้นหลังช้างเลย ไปนำกันก็ โอ้ย บัดนี้ พอดีเสียงนาฬิกาปลุก พอดีก็เลยตื่นซ้ำ ซั่นก็คือสิฝันต่อนี่ โอ้โห อยากฝันต่ออยู่เด้ มันสิเป็นจั่งใดซั่นดอก แต่ว่าเสียงนาฬิกาน่ะปลุกพอดี ก็เลยตื่นซ้ำ ผู้ใดแปลความฝันเป็นแม่นๆน่ะ มาบอกโอปอหน่อยเด้อ ความฝันนี่มันแปลว่าหยัง ช้างก็บ่ช้างคือหมู่เด้พี่น้อง ช้างสีทอง ทองเต็มโตเหลืองอร่ามอยู่ ปะติโท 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 เฮ้อ หรือว่าลูกสิมาเกิดนำบ่ คือสิเป็นความฝันที่ดีแท้ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกโอปอหน่อยเด้อ ฝันนี่แปลว่าอีหยัง